สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ โหใจไม่ดีนึกว่าผักแพรว จะสูญพันธุ์ซะแล้วนะคะ เขาโตขึ้นมายาวมากแล้วก็ดันออกดอกนี่ออกดอกอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่าออกดอกต้องให้ตัดแต่งกิ่ง ทีนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้ตัดนะคะ อันนี้ก็ ตัดแล้วก็กดใช้ใช้โน้มต้นแล้วก็กดลงไปในนี้นะคะ เพื่อให้เขาแตกขึ้นยอดใหม่นะคะ สวยเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมะกอฮอลแลนด์นะคะ ขึ้นใหม่ก็เลยเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ โรยโรยหวานหวานไว้เหลืออยู่สามสี่ต้นนะคะ ก็เลยปล่อยไว้เลยนะคะ เพื่อจะได้กินลูกด้วยแล้วก็ได้ทำร่มด้วยนะคะ อันนี้ก็อยู่หน้าเพลิงหน้าเพิงพักนะคะ อันนี้ยังรื้อของลงไม่หมดนะคะ นี่ อันนี้ สี่ปีแล้วนะคะ ต้นสูงไปนู่นแล้วนะคะ เดินเดินวนไปมาเจอพริกตรงนี้เลยตอกตะหลักไว้นะคะ กันเขาล้มนะคะ เพราะต้นยังเล็ก แต่เขาสูงมากเลยนะคะกำลังติดเม็ดเลยนะคะ กำลังติดเม็ดติดดอก ต้นแคต้นนี้ทำท่าเนาะ หนอนกิน ออกดอกก็จริง มีขวักแล้ว เขาบอกว่าแคเป็นแค แคต้นใหญ่ แล้วหาหนอนไม่เจอด้วยเนาะ แต่รอยขี้ยังอยู่นะเนี่ย หาหนอนไม่เจอ แต่เขากินหมดเลย โอ้มาเจอตัวเล็ก โอ้ยมาเจอตัวเล็กเต็มเลยข้างบน อยู่กับก้านนะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยตายจริง อยู่กับก้านใบเรานี่มองถ้าไม่เห็นเลย เขานอนเหยียดยาวอยู่กับก้านใบ ถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่เห็นเลย อย่างนี้ก็จะรออะไรล่ะคะ บี้หมด ไม่เอาไว้ทำพันธุ์แล้ว โหจังเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแคเตี้ยนะคะ ก็เริ่มมีหนอนอีกแล้ว โหวันก่อนนี้ก็ไปบี้ จับบี้ไปเยอะ วันนี้มีอีกแล้ว โหแล้ววันนั้นเด็ด เด็ดยอดเขาไปผัดนี่จะกินหนอนเข้าไปมั่งหรือเปล่านะเนี่ย โอ้ยจังเลยอะ่ะ ว่าจะ เอาน้ำหมักมาฉีดพ่นซะหน่อยก็ ยัง ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ก็เลยยังไม่กล้าจะสะพายเครื่อง โหจังเลยหนอน แล้วจะเหลือไหมเนี่ย หนอนนี่คืออุปสรรคมากๆเลยสำหรับคนปลูกพืชผัก ที่ปลอดสารแบบนี้ โอ้ยตายจริง อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมมาเลยอีกหนึ่งเครือนะคะที่ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะนี่ก็อีกหนึ่งเครือว่าปีใหม่จะตัดได้แล้วนะเนี่ย ลูกเริ่มใหญ่เนื้อตึงแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะละกอนะคะไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ถ้าตำส้มตำเนื้อกรอบดีจังเลยแต่ถ้ากินสุกแล้วเนื้อเละไปหน่อย นี่ค่ะอันนี้ก็มี กิ่งเขาแตกขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้เป็นกล้วยงาช้างนะคะลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าปีใหม่ จะตัดได้หรือเปล่านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนะคะ เมื่อ เมื่อวันก่อนนี้ก็เก็บส่งไปให้ลูกสาวสักครึ่งกิโลได้นะคะ ก็ เม็ดก็น่ากินนะคะ แต่หนอนเยอะมากเลยหนอนเขาคอยจะเจาะเม็ดกินนะคะ เนี่ยแบบนี้เขาคอยจะเจาะ ตอนนี้ก็ สูงแค่อกแล้วนะคะสำหรับพริก ก็อยู่ในร่มน้ำก็ไม่ค่อยได้ลด ว่าจะเอาปุ๋ยคอก กับน้ำหมักมาลดอีกสักเที่ยวหนึ่งก็ยังเลยนะคะลดตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วก็ไม่ได้ลดอีกเลย เนี่ยยักเยื่อยักใยขึ้น ว่าจะฉีดน้ำหมักอีกสักหน่อยนี่ใบเริ่มอีกแล้วนะเนี่ย เริ่มมีลายแดงลงอีกแล้วเนี่ย อันนี้ช่วงนี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาวมานี่ลายแดงจะลงพริก ถ้าดูแลไม่ดีนะคะเอาไม่ไหวเลยนะคะคืนเดียวนะคะ วิ่งไปเป็นสิบสิบไร่เลยนะคะเมื่อก่อนนี้บ้านพยอมปลูก เย็นวันนี้มองเห็นนิดเดียวพอเช้าขึ้นมานี่เข้าไปกลางที่เลยนะคะพอลมหนาวโชยมาเขาจะปลิวมาตามลมนะคะ นี่อันนี้มีเพี้ยแล้วนะคะเนี่ย โอ้ยขาก็ไม่ค่อยจะดี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใบชะพลูนะคะ เริ่ม เริ่มมีได้กินตรงนี้นะคะโหตอนแรกปลูกยากมากๆเลยนะคะ เอามาปลูกไว้ตรงนี้ก็คืออยู่ในร่มนะคะได้ผลนะคะ แต่ใบก็มีแต่ขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลยแต่ใบสวยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้างหลังบ้านนะคะก็ยังมีต้นไม้นะคะ ต้นไม้ยังอยู่อีกเยอะนะคะ เนี่ย จะไม่ให้จัดทำใหม่ได้ยังไงเนี่ยดูสิ นู่น รกเรื้อรังไปหมด อันไหนที่เขาลือเขาลือเอาไปก็เอาไปก็แหว่งว้าวว้าวอย่างเงี้ยก็ดูไม่น่ามอง ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์ อันนี้ก็พามาดูสวนผัก แล้วก็พามาดูไม้มงคลไม้ประดับนะคะ นี่ตรงนี้ก็ยังอยู่อีกเป็นท่อนๆอันนี้ก็อยู่ในเรือน เรือนเพาะอีกอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็โล่งไปหมดแล้วนะคะก็เหลือไม่มากแล้ว ข้างหลังบ้านนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดน้ำลกลดนะคะ ดินก็จะแห้ง น้องชิมิ นี่ เผาเงินไหลมาขึ้นหลังคาเลยไหมนี่ นี่ค่ะ ก็ยังมีตรงนี้นะคะ ก็น้ำไม่ค่อยได้ลด ว้าวยังอยู่นี่อีกกระถางนึงนี่นะ อันนี้เป็นต้นกอแม่พันธุ์นะคะโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาขนไปใหม่ ภูชรุนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พริกขี้หนูสวนนะคะ ที่เป็นพริกช่อนะคะ อันนี้ก็ เพาะไว้โตแล้วนะคะยังไม่ได้ลงปลูกเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ